สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเนาะวิธีการเปลี่ยน หน้าจอของ Apple Watch นะคะ ให้เป็นรูปแบบอื่นๆบ้างนะคะ หลายๆคนก็อาจจะเบื่อแล้วเนาะ ก็ที่เคยนำเสนอมาก็จะมีการเปลี่ยนแบบ Clockology Fan นะคะ ตัวนั้นก็แสดงผลไม่ค่อยได้ละนะคะ วันนี้ก็มานำเสนอวิธีใหม่เนาะ จะใช้ตัวแอป ตัวนี้นะคะ ที่ชื่อว่า Watch Face by Facer นะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้ฟรีนะ ดาวน์โหลดบน App Store ได้เลยนะคะ แล้วก็มีตัว Clockology เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะจะเป็นส่วนเสริมนะคะ ที่เขาให้ เสริม เพื่อ จะ ดาวน์โหลดให้มันใช้พร้อมกันได้นะคะ ก็คือเขาจะใช้ตัว Clockology Face ตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้บน App Store เลยนะคะ ฟรีนะ ก็วิธีการนะคะ ก็เราก็ดาวน์โหลด Face เฉยๆเลย รอให้แอปตัวนี้นะคะ มัน sync กันนะคะ ให้มันเชื่อมกันนะคะ ให้มันอยู่บนในนาฬิกาแค่แป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวมันก็ได้ละ แล้วก็เปิดขึ้นมานะคะ เสร็จเรียบร้อยก็เลือกเลยนะคะ เลือกว่าเราอยากจะใช้หน้าปัดไหนนะ สามารถที่จะเลือกได้หมดเลยนะ นี่เนาะ เวลาเราจะเลือกมาสักอันหนึ่งนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ สามารถเลือกอันที่เราชอบได้เลยนะคะ ตามหมวดหมู่นะ หรือจะไปที่ Top Chart ก็ได้นะคะ Top Chart นี่จะมี มันจะมีให้เสียตังค์นะคะทุกคน อ่า มันจะมีตัวที่เป็น Premium Face เนี่ย ตัวนี้จะเสีย อ่า เราอาจจะต้องเสียตังค์ เราก็มาเลือกที่ Free Face ก็ได้นะคะ อ่า ก็เลือกอันที่ชอบได้เลยนะ อ่า เดี๋ยวเราจะทดลอง โหลดมาสักอันหนึ่งเนาะ ก็ใช้อันนี้ก็ได้นะ นี่เนาะ อ่ะ เรากดขึ้นมานะคะ แล้วก็ อ่ะ ถ้าขึ้นสีเหลืองๆแบบนี้แสดงว่าเราจะ ใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันจะต้องเสียตังค์นั่นเองนะ อ่า อันนี้ก็เสียตังค์ออกไป เราจะไปเอาอันที่ไม่เสียตังค์นะ ก็ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะ อันนี้ก็เสียตังค์ อ๋อ มันจะมีบอกนะคะว่าเป็นพรีเมียมอยู่ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้เสียตังค์นะคะ เราก็จะใช้อันที่ไม่เสียตังค์ละกันเนาะ เรากดไปที่มอ กดไปที่มอนะคะ เลือกดูอื่นๆ อ่า ลองเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะคะ กดเข้าไปเลย นี่นะคะ ถ้าใช้ได้มันก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ กดเข้าไปเลย อ่า ก็รอเนาะ ก็เพิ่มหน้าปัดได้เลยนะ นี่ระหว่างนี้ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลด Clockology Fan เนี่ย เขาก็จะให้เราดาวน์โหลด Clockology ขึ้นมากดดาวน์โหลดได้เลยนะ อ่า แล้วก็รอสักครู่เนาะ รอให้แอปสองแอปเนี่ยติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะทำการแสดงผลขึ้นมานะคะ นี่นะคะ ก็อาจจะยังแสดงผลได้ไม่หมดเพราะว่ากำลังโหลดขึ้นมานะ นี่ก็โหลดขึ้นมาแล้วนะคะ ง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ ส่วนตัว เอ่อ Clockology เนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดได้เหมือนกันนะคะ ก็สามารถเปิดขึ้นมาแล้วก็ลองดาวน์โหลดดูนะคะ อันไหนที่มันเสียตังก็จะใช้ไม่ได้นะ มันจะมีตัวฟรีอยู่นะคะ ตัวฟรีก็สามารถที่จะเพิ่มหน้าปัดเข้าไปง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ก็เป็นแบบนี้แล้วนะคะ วันนี้ก็มานำเสนอกันเนาะ ใครที่อยากลองเปลี่ยนดูบ้างนะคะ นี่นะก็เป็นหน้า Apple Watch แบบ Happy Valentine นะ แบบนี้ก็น่ารักนะคะ นี่แบบนี้ก็มีนะคะ นี่เนาะ ก็ไปเลือก นำมาใช้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ